ครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมใน iq Option นะครับ เราจะมาเทรด ดิจิตอลแล้ววันนี้ให้เปอร์เซ็นต์เยอะดิ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ binary ให้เปอร์เซ็นต์น้อยนะฮะ เราจะมาวิเคราะห์บิตดิจิตอลกันนะ อันนี้ทะลุไหม ผมกดขึ้นไปแล้วนะฮะ ที่ผมกดขึ้นเพราะว่าแท่งนี้มันแข็งแรงแล้วผ่านเซต เอส เอ็ม เอ ห้าไปนะฮะ ผมก็เลยกดขึ้น เดี๋ยวรอดูนะว่าจะวินไหมไหมนี่ ไม่รู้ว่าจะทะลุไปหรือเปล่านะฮะ ต้องรอชม โหลงเหรอ ขึ้นไปแล้วนะฮะทุกคน ลงมารีเจ็คนะฮะ แล้วขึ้นไปนะครับ โอเคนะทุกคนวินไปนะฮะมานี้ ต้องดูก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง โหลงมาแข็งแรงมาก แข็งแรงก็น่ากลัวนะฮะ ดูก่อนนะฮะ โอ้ นี่มีแรงขายทุบลงมานะฮะ แรงซื้อดันกลับขึ้นไป <coughs> สงสัยจะวิ่งมาถึงนี่นะ ไม่กล้ากดนะฮะ รอชมอย่างเดียว อันนี้ผมกด sell ไปนะฮะ ไม่รู้ว่าจะ win หรือเปล่านะฮะ แต่ที่ผมกด sell เพราะว่า แท่งก่อนหน้ามันจบสีแดงมันใหญ่กว่านะครับ ผมก็เลยกด sell ไปนะฮะ ต้องรอชมกันนะครับ ว่าจะ win เป็นยังไงนะฮะ น่าจะวิ่งลงมาหาแนวรับนะครับ ถ้าผมวิเคราะห์ไม่ผิดพลาดนะฮะ ถึงว่ามันจะปิดเท่ากันก็เถอะนะครับ แต่ว่ามันรู้สึกมันใหญ่กว่านะฮะ โห แรงซื้อดันขึ้นไปนะฮะ บินนะฮะทุกคน โอเคครับ <coughs> เปลี่ยนไปหนึ่งเหรียญเหมือนเดิมนะ เซตที่หนึ่งชนะไป โอ้อันนี้สวยนะ <coughs> ทะลุไปแล้วนะฮะ อาจจะวิ่งลงมาหาแนวนี้ได้นะครับ มีตรงนี้มีเส้นกรีดอยู่นะ ผมกดเซลล์ไปแล้วนะฮะ ผมว่าน่าจะลงต่อนะครับ เพราะว่าแท่งนี้ใหญ่ แท่งนี้ใหญ่ แท่งนี้ใหญ่ แล้วก็ น่าจะลงไปหาแนวรับนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ที่ผมวิเคราะห์ รอชมนะฮะ ไปดูอันอื่นรอ อันนี้ลงทะลุไปเลยนะฮะ นี่ นี่ลงทะลุไปเลย โห ลงไปแข็งแรงเลยนะฮะ คงจะวิ่งมาหาแนว แนวนี้แหละครับ น่าจะวินนะมานี้ไม่มีอะไรผิดพลาด ทะลุไปแล้วนะทุกคน โหลงแรงมาก ผมกดเซลไปแล้วนะฮะไม้นี้ ไม่รู้ว่าจะลงต่อหรือเปล่านะฮะ โหมีแหละมีแนวรับอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าทะลุหรือเปล่านะต้องรอชม ถ้าทะลุไปก็อาจจะลงยาวๆนะถ้าไม่ทะลุอาจจะเด้งกลับนะครับ เด้งกลับจริงด้วย มีแนวรับอยู่นี่ไง อาจจะแพ้นะฮะไม้นี้ เอิม โอ้โหนิดเดียวนะทุกคน ไม่เป็นไรนะ จะกลับไปหนึ่งเหรียญใหม่นะฮะ ดูแท่งนี้ก่อนนะฮะว่าเป็นไง ลงไปแล้ว ผมกดเซลไปนะฮะไม้นี้ ผมว่าน่าจะลงต่อนะครับ นิ่งเลยนะ อ้าว เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันต่อนะฮะว่ามันเป็นยังไงมันทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะฮะ ค่อยๆดูไปก่อนนะครับ โห ผมกด ซื้อไปนะฮะที่ผมกดซื้อเพราะว่าแท่งมันใหญ่นะฮะ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงเหมือนเดิมนะฮะถึงมันจะใหญ่ก็แต่ว่าผมว่าน่าจะวิ่งขึ้นไปข้างบนนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นไปตามที่ คิดไว้หรือเปล่านะครับ นิ่งเลยนะฮะ ถ้ามันพุ่งขึ้นไปได้มันก็จะ วินนะครับไม้นี้ โอเคครับไม้นี้วินนะฮะทุกคน ปรับเป็นหนึ่งเหรียญก่อนนะครับ วันนี้เราว่าเราจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าเราก็เทรดมากี่ไม้แล้วเดี๋ยวดูก่อนนะ นับก่อนนะว่ากี่ไม้แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่สิบเจ็ดเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดไม้นะครับ วินสี่ร้อยสามนะครับผม ถ้าใครอยากเทรดแบบนี้ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็เข้าไปสมัครกันได้นะครับผมได้ทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับผม ก็เข้าไปสมัครได้เลยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับถ้าสงสัยอะไรตรงไหนนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เก้าสามเก้าสี่ วันนี้ก็ได้กำไรประมาณ สี่เหรียญนะฮะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ